กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมายามบ้าน ในช่องของครอบครัวหรรษา และกระทั่งเพจครอบครัวหรรษามหาสนุกครับ EP มายามบ้าน EP นี้ครับ บ่ได้อยู่ทางน้ำเยิน แต่เฮายับ สวยอวยคิงมาทางตะการบ้านแม่ทับทิมครับ EP มายามบ้าน EP นี้ในช่องของครอบครัวหรรษา ใน EP นี้ยับมาทางตะการครับผม อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานีครับ ยับมาทางบ้านเกิดเมืองนอนของแม่ทับทิมครับ ของ EP นี้ก็สิพิเศษแน่ครับ ผมก็ได้มีโอกาสเดินทางจากน้ำยืน ขึ้นมาทางตะการก็เป็นเรื่องปกติครับผมที่ผมกะเดินทางไปไปมามาสำหรับน้ำยืนและกะตะการครับเป็นเรื่องปกติสำหรับผมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าปกติผมกะบ่ค่อยได้อยู่ตะการบ่ค่อยได้อยู่น้ำยืน ขั้นออกพรรษาผมกะ ได้เดินทางไปโน่นนั่นนี่ตลอดครับ เพราะว่าอาชีพที่ผมเฮ็ดนั้นเป็นอาชีพของการเดินทาง นี่คือทางเขาหน้าครับ ทันทีที่ผมเดินทางมาฮอด กะฝนกะตกครับพี่น้อง บวกกับทางเขาหน้าที่เละตุ่มเปะครับ ฝนกะตก ตอนนี้ทับทิมกะบ่ทันเลิกเรียนมา ฝนตกดีคือกันกับทางน้ำเยินครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้ามรสุมครับพี่น้อง พอยับสวยอวยคิงมาทางนี้แล้ว ยับสวยอวยคิงมาทางตะการแล้วกับบ่มีหยังแตกต่างจาก น้ำเยินครับพี่น้อง พืชพันธุ์ธัญญาหารช่วงนี้ กะเขียวขจีครับ บวกกับฝนที่ตก บวกกับหน้ามรสุมแบบนี้ บรรยากาศ ทางอำเภอตะการถือว่าดีเลยทีเดียวครับ บรรยากาศช่วงนี้ช่วงหน้ามรสุมช่วงหน้าฝนนี่ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีเลยทีเดียวครับ เป็นภาพที่น่าเก็บ เป็นความทรงจำที่น่าบันทึกไว้ สำหรับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนที่ไปทำงานไกลบ้านไกลซอง แต่บังเอิญเปิดเข้ามาพ้อช่องครอบครัวหรรษาในช่วงของ EP มายามบ้าน ผมคิดว่าแต่ละหน้าก็น่าจะมีวิวทิวทัศน์แบบเดียวกันนี่แหละครับ เป็นการบันทึกความทรงจำเป็นภาพวิดีโอ ของหลายๆคน ที่ สามารถบันทึกได้ครับ ในช่องครอบครัวหรรษาก็คือกันครับพี่น้อง นี่คือการบันทึกความทรงจำ ในบ้านเกิดของแม่ทับทิม หรือว่าภรรยาผมเองครับ สิเป็นจั่งใดก็ตามครับพี่น้อง อยู่ไสก็บ่ท่ออยู่บ้านเจ้าของ ผมหมายถึงบ้านที่เป็นบ้านของเฮาเอง นั่นล่ะครับ เขาจั่งเอิ้นว่าความสุขที่แท้จริง ขึ้นชื่อว่าตระการ ผมว่าหลายๆ คนที่ฮู้จักอำเภอตระการ จะฮู้ดีว่าช่วงหน้าหนาวโซนทางนี้นั่นจะเป็นจั่งใดครับ ช่วงหน้าหนาวโซนทางนี้จะหนาวลม หนาวเย็นยะเยือก ลมแฮง สิบ่คือกันกับทางบ้านเกิดผมครับ บรรยากาศและก็วิวทิวทัศน์ช่วงหน้าหนาว มันเป็นอิหยังที่สวยงาม และก็น่าบันทึกครับพี่น้อง ผมคิดว่าช่วงหน้าหนาวผมสิได้มีโอกาสว่างจากงานที่เฮ็ด มาถ่ายเก็บความทรงจำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง เก็บความทรงจำไว้ให้เจ้าของและก็ครอบครัวได้เบิ่ง แต่ว่าส่วนมาก ช่วงหน้าหนาวมันก็สิถืกช่วงปีใหม่ ผมจะบ่ค่อยได้อยู่ จะเป็นจั่งใดก็ตามซ่างครับพี่น้องครับ กะนี่ก็เป็นภาพวิวทิวทัศน์แต่ละมุมแต่ละมุมที่หลายๆ คนนั่นมักเบิ่ง รวมทั้งโตผมเองนำ จั่งใดก็ฝากช่องครอบครัวหรรษา และก็ทางเพจครอบครัวหรรษา
มหาสนุก
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เยี่ยมยามถามข่าวครับ ขอบคุณจากใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องครอบครัวหรรษา และก็ EP มายามบ้าน และก็ทับทิมชวนชิมนำแหน่เด้อพี่น้อง สุดท้ายนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ